สวัสดีค่ะจ๊อบอยู่กับรถ MG5 คันนี้เป็นสีเทาดำค่ะ ใส่ชุดแต่งWANRRICK เป็นรถ MG5 รุ่น D นะคะ ราคา 625,000 บาทนะคะ ดีไซน์เขาสปอร์ตคูเป้ซีดานนะคะ สวยงามมาก คันนี้จัดโปรที่ฟรีดาวน์เลือกชุดแต่งรอบคันได้นะคะ คันนี้จ๊อบมีการติดตั้งชุดแต่งWANRRICKค่ะ ก็ด้านหน้าความสูงความใหญ่ของสเกิร์ตทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และก็ดูใหญ่มากๆเมื่อมองจากด้านหน้า คันนี้เราใส่ตัวครอบฝากระโปรงหน้ามาให้ด้วยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะมีเป็นกล้องมองหลังอย่างเดียว เนื่องจากว่าเป็นรุ่น D นะคะ รุ่น D เราก็จะตัวล้อขอบ 17 เหมือนตัว D พัทเลยนะคะ มาจากโรงงานลายใบพัดรมดำสวยงามแบบนี้เป็นซีรีส์ยางขอบ 17 นะคะ สเกิร์ตงานชิ้นข้างของWANRRICKนะคะ เป็นสี two-tone สีเทาดำแบบเดียวกับตัวรถตัดด้วยชิ้นงานที่เป็นสีดำด้านค่ะ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็กุญแจ keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกนะคะ เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะคะ ก็อย่างที่จอบบอกว่าฟังก์ชันก็ครบในราคา 625,000 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นก็ดีด้วย ดีไซน์ด้านหลังนะคะของตัว Body MG5 เองนะคะ ด้วยไฟท้ายนะคะ แล้วก็โลโก้โครเมียม MG เขาก็สวยงามมากๆ และพอใส่ชุดแต่งWANRRICKเข้าไปค่ะ ความพิเศษของเขาแล้วก็ความโดดเด่นของชุดแต่งWANRRICKเมื่อมองจากสเกิร์ตชิ้นงานด้านหลังท่อคู่โครเมียม ซ้ายขวาตรงกลาง diffuser สีดำเงานะคะ แล้วก็มีตัว C ยาวๆนะคะ ครอบตรงที่โครเมียมด้วย เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมีมาให้แล้วอย่างที่จ๊อบบอกตัว D จะมีเป็นกล้องมองหลังอย่างเดียวนะคะ พร้อมเส้นกะระยะก็เพิ่มความปลอดภัยกรณีถอยหลังและมีเซ็นเซอร์นะคะกะระยะของการถอยหลังมาให้แล้วนะคะ จากโรงงาน เดี๋ยวเราเห็นรอบตัวรถสวยงามขนาดนี้ด้วยการตกแต่งชุดแต่งWANRRICKจ๊อบจะพาไปชมภายในของรุ่น D กันค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในภายใน MG5 รุ่น D นะคะ ก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็แผงควบคุมหน้าจอก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของแอร์ตรงกลางสำหรับที่นั่งด้านหลังด้วย ตัวที่จ๊อบบอกว่าเป็นกล้องถอยหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมเส้นกะระยะจะไม่ใช่กล้องรอบทิศทางในรุ่น D นะคะ หน้าปัดนะคะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่จะไม่ใช่แบบรุ่น D พัทที่เป็นดิจิตอลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ปุ่มควบคุมหน้าจอกลาง แล้วก็ในเรื่องของปุ่มควบคุมความเร็วก็มีมาให้ปุ่ม push start เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้เลยนะคะ แล้วก็เป็น AVH Auto Brake Hold คันนี้จะไม่มีสลูปนะคะ ก็ภายในดีไซน์เบาะหนังเขาจะไม่ใช่เบาะคนขับปรับไฟฟ้าก็ปรับ manual นะคะ แล้วก็แผงข้างแล้วก็ตัวหัวหมอนเขาจะเป็นในเรื่องของคลิปสีแดงนะคะ เล็กๆนะคะ ก็ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อันนี้คือดีไซน์ของรุ่น D นะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ ก็เป็นในเรื่องของคู่หน้าแล้วก็ตัวแผงข้างนะคะ แผงข้างเบาะก็จะเป็นทั้งหมด 4 ใบนะคะ ก็นี่คือภายในดีไซน์ของรุ่น D นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญดีๆ หน้าคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน MG5 รุ่นดีราคา 625,000 คันนี้นะคะ ด้วยชุดแต่งที่จ๊อบแถมในโปรโมชั่นแล้วนะคะ ราคาไม่ถึง 650,000 ได้บอดี้ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันครบ มีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานล้อแม็กขอบ 17 ด้วยนะคะจ๊อบคิดว่าก็คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะคะ ใครสนใจโปรดีๆ สอบถามจ๊อบที่เบอร์ 0988297551 นะคะ โปรโมชั่นดีฟรีดาวน์ชุดแต่งเลือกแบบได้นะคะ ก็จัดให้ได้หมดเลยนะคะ บริการทำสัญญาและส่งรถให้ทั่วประเทศไทย บริการให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดสัญญาไฟแนนซ์แบบมืออาชีพ และแต่งรถสวยมากแบบมืออาชีพค่ะ เงื่อนไขชัดเจนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊อบฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของจ๊อบด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ